มันเคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วว่าคนของเขาอ่ะมากรีดรถข้างรถเราเราจึงแบบรู้สึกไม่สบายใจในครั้งนี้ว่าทำไมคนเราไม่ถูกกันยังจะมาเดินข้างรถถนนมันตั้งกว้างยังมีว่างอีกหนึ่งเลนที่จะกว้างพอจะเดินข้างๆบ้านปกติ
อืม อืมบ้านของคุณคือหลังนี้นะ
บ้านผู้เสียหายอยู่มาเกือบยี่สิบปีค่ะ
นี่บ้าน บ้านคุณปันนะ
ใช่ค่ะ
บ้านคุณปันกับทางฝั่งของคุณเบนซ์นะ
ค่ะ
คู่นี้นะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นบ้านของ
นายบดินทร์
อ่าเตอร์นะกับทางฝั่งของนุสรานุสราชื่อเล่นชื่อหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าหวานนะต้องหวานหวานนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่าหวานนะโอเคนี่บ้านของหวานนะอยู่ตรงข้ามแบบนี้เลยนะฮะแล้วยังไง
ได้ค่ะ
เราไม่ได้กล่าวหาเขาว่าเขามาขีดรถเราซึ่งในส่วนนี้เราก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปว่าก็แจ้งความเท็จและหมิ่นประมาทเราหาว่าเราไปกล่าวหาเขาว่าเขามาขีดรถเราไม่ได้บอกเขามาขีดรถนั่นอันนี้คือเหตุการณ์ของเมื่อปลายปีที่
อืม อืม ปีหกห้า
ปีที่แล้วปีหกห้า
นี่คุณคาราคาซังมาตั้งปีก่อนแล้วนะ
ก็มันเกิดขึ้นอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เอาครั้งเอาอีกครั้งมันยังไงอ่ะ
มันมีความเป็นไปได้ที่เราจะรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เอายังไงว่ามา
ทำไมต้องมาเดินข้างรถเราเราแค่ไปสอบถามเขาแล้วเสร็จแล้วเขาก็แบบ โต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะฟังเราก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องว่าเขามีคนเยอะกว่า
ทางฝั่งก็มีคนเยอะกว่า
พรรคพวกของเขาเจ็ดคน
เจ็ดคน
ใช่ค่ะ
อ่า
นายเตอร์เขาก็ไม่พอใจเขาก็วิ่งไปที่รถ กูจะเอาปืนมายิงให้ตายทั้งครอบครัวเลย
พูดคำนี้
พูดคำนี้นั่นแหละแล้วก็เกิดการชุลมุนหลบกันแล้วก็แฟนหนูก็มาอยู่ข้างหลังรถแล้วพวกเขามาตรงตรงตำแหน่งนี้แหละ
อืม อืม
ที่หลังจากนั้นเหตุการณ์มันไวมากเขาก็แบบล้อมดิฉันละหกคน
อืม
หกคนหลังจากนั้นก็ ดึงแขนดิฉันแฟนสามีดิฉันเห็นว่าดิฉันกำลังจะโดนล้อมแล้วเขาก็จะมาพยายามมาห้าม
อืม
หลังจากนั้นเขาก็โดนนายเตอร์นี่แหละถีบจากถีบขาพับข้างหลังให้ล้มเพราะเขาตัวใหญ่ไงพอล้มแล้วก็ลุกขึ้นยากหลังจากนั้นก็เตะเตะอัดเข้าที่ซีกหน้าตรงนี้
อืม อ่าเตะเบ้าหน้า
เตะเข้าเบ้าหน้านี่คือกระโหลกกระโหลกเลือดข้างในสมองแก้วหูทะลุ
อืม
แล้วก็ฟันหน้าหักสองซี่
ขอถือให้ลุง เสื้อแดงนี่คือใคร
คือคือหนูค่ะ
คุณนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยมันบังผลักหนูตลอดเลย
แล้วก็มา คุณผลักฉันก่อนค่ะ
เนี่ยกูดูคลิปดิ
ก็ก็ดูสิคะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวนะใจเย็นนะดูนะดูนะ นั่นคุณปันนะถอดเสื้อนะ
ใช่ครับผมไปอาบน้ำแล้ว
ก็จะไปอาบน้ำ
อืม
ผมก็กลับมา
อ่านี่คือรถที่คุณจอดไว้ถูกไหมรถของคุณนะที่จอดไว้มาครึ่งไอ้ถนนนี่นะ เอานี่เอาละเอาละเอาคุณถีบกันละเอา
ก็นี่มันแต่มันตบมันผลักหนู
เอาละนี่นี่หวานหวานกับเบนซ์ใส่กันนะหวานกับเบนซ์ใส่กันนะ หวานกับเบนซ์นี่ต่อยนะหวานต่อยนะเบนซ์
นี่ นี่ดูดูความของเขานะพวกเขา
เขามาแยกเขามาแยก
ไม่ได้แยกค่ะดึงทั้งซ้ายทั้งขวาดิฉันอย่างนี้เลย
ครับ
คุณตอนนั้นจังหวะตอนนั้นคุณอยู่ไหน
อยู่ตรงข้างถังขยะครับตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องแล้วพอผมหันมาอีกทีผมไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม
ผมไปรู้สึกตัวที่โรงพยาบาลอีกทีครับ
คุณโดนลุมไหมหรือคนเดียว ตัวตัว
ไม่ผมไม่ได้ไปต่อยอะไรเขาเลยนะผมไม่ได้ต่อยไม่เคย
คุณไม่ได้ต่อยเลย
เรา
อ่า
เราไม่เคยคิดทำร้ายเขา
ไม่ได้โต้เถียง
อืม
ใช่
เขาจะไปอาบน้ำอยู่
แล้วคุณกระโดด
ใช่ผมจะไปอาบน้ำ
มาขวางรถเขาไหม
ขวางรถก็คือ จะให้เขาแบบว่ามาคุยกับเราให้รู้เรื่องไปเลย
แต่มันมีภาพที่คุณกระโดดขวางถูกไหม
ใช่ครับจะให้จบเรื่องนี้ไปครับ
ว่ามากรีดรถผมหรือเปล่าที่เดินเดินแค่อยากจะถามว่าเดินมาข้างรถฉันทำไม
ใช่ไม่ ใช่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 ครับ
เท่านั้นเลยก็เลยขวางรถเลยว่าเดินมาข้างรถทำไมแล้วรถมีรอยไหม
ใช่จะให้เขา
ไม่ได้มีรอยเรามาเรามาสอบถามเขาว่าเดินทำไมเราไม่ได้มาจะมาเอาประเด็นเราไม่ได้บอกว่าเขามากรีดรถนะ
ไม่มีรอยครับครั้งเนี้ย ใช่เราเราแค่สอบถามเขาเฉย
ที่เขาบอกว่ากูมีปืนเดี๋ยวกูจะฆ่ายกครัวเลย
อืม
ไม่ได้พูดแต่ในคลิปพูดว่าหรือมึงจะกินลูกปืน
อืม
อันนั้นอันนั้นผมพูด
แล้วก็เดินไปที่รถ
พูดจริง
เพราะว่าผมพูดจริง
ใช่พูดจริงว่าหรือมึงจะแดกลูกปืน
ผมว่าหรือมึงจะแดกลูกปืน
แล้วก็เดินไปที่รถแต่ที่รถไม่ได้มีอะไรเพราะกำลังจะขึ้นรถ
ครับ ไม่มีอะไรครับผมจะขึ้นรถจะไปแล้ว
แล้วทีนี้
ทีเนี้ยก็ทางเนี้ยทางเนี้ย
เขาก็เลยพูดขึ้นขึ้นมาว่ามึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อืม
มึงก็มาสิมึงก็มา
กวักมือเรียก
ก็อย่างที่คลิปที่เห็นเลยแล้วพี่ก็เข้ามาห้ามลูกก็เข้าไปห้ามเขาเอาตรงไหน
ลูกคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะลูก
คนที่ไปคนที่ไปล็อกคอคุณอย่างเงี้ยคือใคร
ลูกลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
ที่ไปกระชากคอคุณ
ครับไม่ลูก
ไปล็อกคอ
ออกมานะ
มีอยู่
ออกค่ะลูกสาวค่ะ
ช็อตที่สองนะครับบอกว่าผมรุมทำร้ายร่างกาย
อืม
กี่คนครับที่พูด
เขาบอกกี่คนคะหก
หกเจ็ดคน
หกเจ็ดคน
คน
ครับ
ค่ะในคลิปมีกี่คนคะ
ดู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 คลิปได้เลยครับ ตอนดันอ่ะผมดันออก ดันออกเขาล้มลงไปแล้วเขาหันหน้ามา
เอาตรงไหนมาว่าเตะขาพับคะ
ชก ชกผมก็ชกกลับ
ยอมรับว่าต่อยจริง
ต่อยจริงครับ
หลับจริง
หลับจริง
อ่า
ครับและแต่แต่ไอ้แผลที่แบบไอ้มีรอยช้ำรอย
หัก
ช้ำ
อะไรเนี่ยเขาล้มไปสองรอบ
โดนรถ
แล้วที่ว่าไปเตะหน้าปัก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 
ไม่ได้เตะครับ
ไม่ได้เตะ
ต่อยหน้าครับ
ต่อยหน้าอย่างเดียวอืมทางนี้บอกไปเตะนะ
ครับ ต่อยเขาก็เมาหมัดนะครับ
อ่า
คือต่อยทีเดียว
ไอ้นี่นี่ไอ้หน้าเนี้ยหน้าโดนไอ้หน้านี้โดนอะไร
ต่อย ต่อยกันไปต่อยกันมาครับทางนึงก็ต่อยมาล้มไปแล้วเขาก็ต่อยอีก
อันนี้โดนต่อย
อันนี้โดนต่อยใช่ไหม
ใช่ครับต่อย
อันนี้โดนต่อยนะยอมรับโดนต่อยนะอ่า
ต่อย ต่อยครับ
ส่วนไอ้หน้าที่ว่าเป็นเป็นแผลช้ำๆไอ้นี่
เนี่ย เนี่ยอันนี้เขาล้มไปโดนสองรอบสองรอบครับ
ล้มล้มโดนซาเล้งนะ
อันนี้รอยเตะเองครับท่านอันนี้รอยเตะ
ใช่ครับล้มถังขยะรอบนึงแล้วก็ล้มไปใส่สเลงหน้า
คุณก็ยอมรับว่าคุณทำเขาฟันหักจริง
อืม
ทำร้ายร่างกายธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีโทษจำคุกสองปีแต่เนี้ยมันเหมือนกับสมัครใจทะเลาะวิวาทด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
ใช่ครับ
อืม
ต่างคนต่างแจ้งความเนี่ย
ต่างคนต่างแจ้งความและต่างคนต่างต่อยกัน
ต่างคนต่าง บาดเจ็บหรือเสียหายทั้งคู่เนี่ยผมเจอคดีในลักษณะแบบนี้เนี่ย คือท้ายที่สุดเนี่ยบางคนก็อาจจะถูกลงโทษจำคุกทั้งคู่
ธงคุณต้องการอะไร
เราไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยเพราะเดี๋ยวมันใกล้หยุดปีใหม่แล้วเรามีกันแค่สองคนแล้วก็ลูกเล็กอะไรเงี้ยเขาเห็นเหตุการณ์ความรุนแรงตรงนี้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วเขามีพรรคพวกเยอะ
อืม อืม อืม
ทางนี้ไม่มีครับ
ธงนี้คือ
ไม่มีค่ะไม่ติดติดเลยติดแค่ตรงเดียวว่าที่เขาให้ข่าวให้เราเสียหายว่า
ไม่มีไม่มี เราเสียหายครับผม
เอาปืนมายิง
เอาทีละคนที
ที่มา
กูทั้งครอบครัว
ละคน อืม
เขาใช้คำพูดว่าออกข่าวว่ากูจะเอาปืนมายิงพวกมึงทั้งครอบครัว
ใช่อันนี้ผมอ่านอ่านข่าวเพราะคุณไปพูดอย่างนั้นจริงๆ
แล้วถ้าเกิดว่าเขายกมือไหว้ขอโทษคุณประเด็นเนี้ยเราจะจบกันเรื่องประเด็นนี้ไหมเรื่องลูกปืนเนี่ย
ก็เราที่ผ่านมาเราให้อภัยมาโดยตลอด
รับไหมครับ รับไหมครับไม่ไม่รับไหมครับที่ผมกำลังจะพูดรับไหมครับ
รับค่ะ
รับนะครับคุณขอโทษเขาไหม
ขอโทษนะครับพี่เรื่อง ที่ผมบอกว่าอยากแดกลูกปืน
อืม
แต่ผมไม่มีอะไรครับจริง
นี่เขาพูดเลย
แล้ว
ใช่ค่ะ
เขาพูดจริง
ข้อสำคัญก็คือว่าผมเนี่ยได้ยินว่าเขาพูดอย่างนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่ได้พูดเรื่องของ ขู่ฆ่ายกครัวเนี่ยเขาไม่ได้พูดถอยหลังกันได้คนละ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ก้าวแล้วทุกพวกคุณจะเดินไปข้างหน้าได้
ผมยอมถอยหลังอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถอยหลัง มันก็ลำบากใจดังนั้นเนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่จะต้องพูดไปมากไปกว่าการที่พวกคุณทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับก็ ต้องลดทิฐิตัวเองลง